สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ทิปวันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับ อะไหล่นะครับ เฟืองส่ายพัดลมนะครับฮาตารินะครับ ตัวนี้รุ่น ท้ายยาวนะครับท้ายยาวก็คือตรงนี้นะครับ ท้ายยาวนะครับ รุ่นสั้นเรายังสินค้ายังไม่เข้านะครับถ้าเข้าแล้วเราจะมารีวิวนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น ท้ายยาวนะครับรูยึดน็อตจะยื่นออกมานะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น บอดี้เป็นเหล็กนะครับ บอดี้เป็นเหล็ก นี่นะครับ บอดี้เป็นเหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับก็ตัวนี้นะครับราคาชุดละห้าสิบห้าบาทนะครับชุดละห้าสิบห้าบาท ค่าจัดส่งสี่สิบบาทนะครับตัวนี้ สนใจก็ทักแชทสอบถามกันได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมตัวนี้ใช้ได้ทั้งสิบสี่นิ้วสิบหกนิ้วสิบแปดนิ้วนะครับ ที่ ที่เป็นระบบธรรมดาระบบสายธรรมดานะครับก็ใช้ได้กันหมดเลยนะครับ แต่ก็เวลาสั่งซื้อก็ต้องให้ดูก้อนตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวซื้อ ไปแล้วมันไอ้รูยึดน็อตไม่ได้นะครับมันก็จะเสีย ของนะครับก็ต้องส่งเปลี่ยนส่งคืนนะครับเสียเวลานะครับให้ดูตรงนี้นะครับสังเกตเมื่อ นะครับถ้ารุ่นท้ายสั้นนะครับรูน็อตก็จะอยู่ตรงตรงคอเลยนะครับแต่รุ่นท้ายสั้น ของเราสินค้ายังไม่เข้านะครับเดี๋ยวถ้าเข้าแล้วก็จะมารีวิวนะครับก็โอเคนะครับตัวนี้นะครับราคาชุดละห้าสิบห้าบาทค่าจัดส่งสี่สิบบาทนะครับตัวนี้ สนใจก็ทักแชทสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ ย้ำนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมสนใจก็ ทักแชทสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับโอเคนะครับผมทริปนี้ทริปรีวิวนะครับกระปุกเฟืองส่ายฮาตาริ นะครับรุ่นท้ายยาวนะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ